สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ก็ พูดถึงเรื่องคันเร่งครับเอาสั้นๆนะครับ คันเร่งผมว่า ไฟฟ้านะผมว่าอยู่ไม่รู้นะ ผมใช้มาเกือบ เยอะเยอะเลยแหละ เกือบทุกยี่ห้อเลย <laughs> นะครับ ผมว่าถ้ามาอยู่กัน 1.9 เนี่ย กินว่ะ มันเหมือนเหยียบคันเร่งเหมือนเหยียบแล้วมันไม่ไปอ่ะ นะครับ เพราะว่ามันกินหนักเลยนะ เหมือนจุ่มกดคันเร่งไว้ตลอดยังไงไม่รู้ครับแต่พอถอดแล้วประหยัดขึ้นว่ะ นะครับประหยัดขึ้น คันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว นะครับยี่ห้อ ประมาณนี้ ก็ถ้าถอดออกเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าไม่รู้นะถ้าเราอยู่กับพวกบล็อกเครื่องบล็อกใหญ่ๆอาจจะประหยัด ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเหยียบแล้วมันไปไง แต่อยู่กับ 1.9 เนี่ยเหมือนเอาอะไรมาเสริมเสริมเสริมแล้วมันเหยียบ ต้นนะมันดีอยู่มัน พอช่วงท้ายๆไม่ไป นะครับอาการของคันเร่ง ผมถอดออกดีกว่าเยอะเลย <laughs> นะครับถอดคันเร่งออกดีกว่าเยอะเลย ผมว่าแค่เดิมๆเนี่ยแค่ไล่เฟืองท้ายนี่ก็พอละสำหรับผมนะพอละ นะครับ คือแรงม้าทำงานแรงบิดนี่ทำงานเต็มที่เลย ไม่ต้องอะไรมาเสริมเลยครับ ประมาณนี้ คันเร่งไฟฟ้าผมว่าน่าจะเหมาะกับพวกบล็อกใหญ่หรือเปล่า เพราะว่ามันเหยียบมันไปเลยไง เหยียบแล้วมันไปเลยคันเร่งไวก็ไม่ได้นะ 1.9 เนี่ย มันอึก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  มันอึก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 อะนะมันกระเด้าอะนะครับ ดึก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 เลย นะครับถ้าถอดนี้ออก ถอดออกก็ บางคันเนี่ย กล่องมันจำกล่องคันเร่งไว้ถอดออกก็ไม่หายนะ <laughs> งานเข้าเลยนะ กล่องมันอะไรนะมันจำค่าที่ว่าเสียบกล่องคันเร่งไปอะถอดออกก็ยังไม่หายต้องไปแก้ รีแมปอะไรพวกเนี้ยแก้ปัญหาตรงนี้ไปนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใช้ผมก็แนะนำ สำหรับผมถอดออกแล้วนะครับเพราะว่ามันกินน้ำมัน มากนะครับไม่ใช่น้อยเลย ก็ประมาณนี้ ก็มาแบ่งปันความรู้ครับ